เหมือนอะไรพาดอยู่ สวัสดีค่ะ เด้งไม่เด้งไม่รู้สวัสดีแล้ว
อันยองไม่ยองแล้ว อันเย็นแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าค่ะมาค่ะมา ตามที่บอกว่าจะมาบ่ายสาม
สวัสดีค่ะเลทนิดๆวันนี้
เอาก็ยังอยู่ในบ่ายสามนะ อีกประมาณ10 กว่านาที
บ่าย 4ไปเลย
<laughs>
สวัสดีค่ะลูกค้ามาแล้วค่ะ
มาค่ะมา เมื่อเช้าได้งานเสื้อรายงานเสื้อไปแล้ว2มาช่วงนี้ขอเป็นงานกระโปรงบ้าง
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เมื่อแจ้งไปนะคะว่าเป็นงานรวมกระโปรงเนาะตัวนี้ KWE 725A ค่ะลูกค้านะคะเป็นงานกระโปรง
ใช่ค่ะ
1,900 นะคะลูกค้าจ๋าบอกเลยว่า สุดคุ้มเลยนะคะสุดคุ้มเลย
ใช่ งานจัดโปรเอางานจัดโปรมาปล่อย
เนาะจัดโปรโมชั่นให้นะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่น 1,900 นะแต่ว่าสินค้าจะไม่ได้ร่วมส่งฟรีนะลูกค้า
ค่ะ โอเค ลูกค้าทยอยเข้ามา
18 ท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอดมินหลังบ้านแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ
เรารีวิวได้เลยก็ได้นะ
โอเค เราจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลารอ
เนาะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเลยนะคะ
ฝาก กระดิ่ง มาเริ่มรีวิวงานตัวนี้เลยนะคะ เป็นงาน KWE 725A นะคะ รวมกระโปรงค่ะตัวนี้
ใช่ค่ะ
ตามชื่อรายการนะ งานก็จะรวมมาแบบว่ารวมเนื้อผ้า
ใช
คละแบบคละทรงมาเลยค่ะลูกค้าค่ะ
่
งานตัวนี้นะ บอกเลยว่ากำลังแบบว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าจัดโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้าเลยตัวนี้
ใช่ค่ะ
นี่
ราคานะคะลูกค้าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ100กิโลค่ะลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นให้เพียง
สวยมาก 900 บาทเท่านั้นค่ะ
1,900 บาทค่ะ
นี่
สุดยอด 1,900 บาทงาน 100กิโลได้ผ้าอะไรบ้างแอดมิน
ใช่ ได้นะ ตัวนี้นะ มีทั้งแบบอันนี้ก่อนเลย อันนี้เหมือนจะเป็นแบบผ้าแบบคล้ายๆ ผ้าสะดุ้งเหรอ ผ้าอ่ะสเป็นเด็กอะไรอย่างนี้นะ มีผ้าโพลีคอตตอนนะ อะไรอย่างเงี้ย มีติดไปเลยนะคะใน
กำมะหยี่นะคะ
ใช่กำมะหยี่มี
กำมะหยี่ผ้าซิลนะคะผ้าว
ใช่ หลากหูลายเลย
นะคะลูกค้าเนี่ยก็คือรวมเลยลูกค้านะคะ
รวมไปหมด
รวมเลยนะคะงานสวยมากนะคะรหัส FJ 10 FJ 12มีโปรไหมคะ FJ 12ยังไม่มีโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตยืนแล้วกันนะ
เนาะ
ยกกล้องขึ้นนิดนึง
ยกกล้องขึ้นนิดนึง
มันโชว์อันเนี้ย
อ่ะ
มีแบบหนังด้วยเห็นไหมลูกค้า รวมเลยจริงๆเดี๋ยวถ้าเจอแบบเนื้อผ้าอะไรที่ยังไม่ได้พูดไปเดี๋ยวจะบอกอีกที
กระโปรงหนังเนาะ
แล้วแต่จะเจอใช่
อันนี้ที่แนนถือก็จะเป็นกระโปรงลูกไม้ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะลูกไม
นะ กระโปรง้ลูกไม้ตอนนี้ส่งสอบนี้ส่งฟรีไหมคะกระสอบนี้จะไม่ได้ส่งฟรีนะคะลูกค้านะจะไม่ได้ส่งฟรีนะ
ใช่ค่ะจะโปรโมชั่น 1,900 แล้วลูกค้าจ๋าไม่ได้ส่งฟรีนะ ตัวนี้
ส่งฟรีไหมแอดมินหรือว่าเราจำผิดเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านแจ้งมาส่งฟรีไหมคะตัวนี้
นี่ ฟรีไหม
นี่อันนี้ก็จะเป็นผ้าแบบว่าอัดพีชนะคะลูกค้าเป็นเหมือนผ้าซิลค์นะคะ
อ่ะอันนี้ยังป้ายห้อยเนี่ย
ป้ายห้อยให้ดูเนื้อผ้า
คะแบบต้องบอกว่ามีทั้งตัวสั้นตัวยาวเลยนะคะลูกค้าขาตัวนี้
นี่ค่ะ
นี่เป็นแบบกระโปรงผ้ายืดเนี่ย น่ารักมากตัวนี้นะ 1,900 บาทเท่านั้นนะใครสนใจนะ CF เข้ามาได้เลย
แฟชั่นนะคะมีทั้งแฟชั่นเนาะมีทั้งทำงานนะคะลูกค้าตัวนี้น่าจะไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นส่งฟรีนะลูกค้าเนาะจะไม่ได้ร่วมโปรส่งฟรีนะคะ
นี่ตัวสั้น
เดี๋ยวแจ้งค่าส่งลูกค้าหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะตัวนี้นะลูกค้า ไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นส่งฟรีเหมือนที่น้องแนนบอกนะตัวนี้นะค่าส่งจะอยู่ที่100กิโลภาคกลางนะคะจะอยู่ที่350บาทนะคะเหนืออีสานนะคะจะอยู่ที่450บาทภาคใต้550บาทนะคะพื้นที่ห่างไกล650บาทเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ใช่จ้าลูกค้า
นี่งานกำมะหยี่ ทรงเอ กำมะหยี่สวยๆใช
ออกหลากหลายสไตล์เลย
่
ทรงทำงานนะคะข้าราชการนะคะงานแฟชั่น งานสไตล์คุณหนูงานสไตล์ลูกคุณนะคะตัวนี้ออกหมดเลยค่ะ รหัส KWE 725 นะคะ
นี่ ค่ะ ใครชอบก็จัดได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ ใครชอบก็จัดได้เลยนี่แบบสั้นตัวนี้นะใส่ได้ทั้งแบบว่าวัยรุ่นวัยทำงานสาวออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
ได้หมดเลย
ข้าราชการก็ใส่นะ
ใช่ค่ะ
ได้หลายแบบเลยลูกค้าขาตัวนี้คุ้มมากๆเลย
นี่ อันนี้จะเป็นเน้นยาวลายวินเทจ
นี่ แบบทรงเออุ้ยน่ารัก
อุ้ยนี่เหมือนผ้าทวิตนะ
ใช่เป็นผ้าทวีตนี่ สวยมากเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตคำนวณ
ผ้าทวิตค่ะ
จำนวนโดยประมาณ
ตัวนี้ตีให้ประมาณ400 ค่ะ
ค่ะประมาณ 400 ตัวลูกค้าขา
400 ตัว
1,900 บาท หาร 400ตกตัวละ4บาทค่ะ
400 อ่ะต้นทุน 4 บาท
ตีเป็น 5 บาทอะตัดไป5บาท
ต้นทุน5บาท
5บาทเท่านั้น
ต้นทุน5บาทค่ะลูกค้างานกระโปรงนะคะ
กระโปรง5บาทลูกค้าเนี่ย ลูกค้าไปขายต่อ
สวยอะ
ขายแบบต้นทุน5 บาทคือขายต่อแบบ
ลองทาบกับเสื้อแดงสิแม่
50 บาทกำไรแล้ว45อ่ะ
ใช่
เนี่ยน่ารักมากใส่แบบ ดูสิทรงดีมาก
เนาะแล้วก็ตัวนี้คลาสั้นยาวในกระสอบเลย
คือต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าเอาไปแล้วจะขายไม่ได้ไม่ได้กำไรนะลูกค้าตัวนี้นะลูกค้าขาย20ลูกค้ายังได้กำไรเลยแต่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ลูกค้าจะขายราคานั้นเนาะ
35 3ตัว 100 ก็ได้อ่ะ เนี่ยลูกค้า
คัดงานหัวออกไปก่อนนี่อันนี้เหมือนจะเป็นแบบ คอตตอน ของยูนิโค
เอาโหนี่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 
สวยมากดูใหม่มากเลยตัวนี้
ได้แล้วได้แล้วงานหัวนี่ค่ะ cotton Uniqlo
จริงๆอ่ะมีแบรนด์ติดนะลูกค้าแต่ว่าแอดมินอาจจะไม่ค่อยได้ดูให้นะเน้นให้ลูกค้าได้ดูทรงของงานก่อนนะตัวนี้
อันนี้ตัวยาว
นี่ตัวสั้นวิ แบบน่ารักมาก
อันนี้ผ้าทวิตค่ะ
ผ้าทวีส อันนี้เป็นแบบเหมือนไหมพรม นี่
เป็นไหมพรม
เป็นจีบรอบเนี่ย
ทุน5 บาท400ตัวโดยประมาณบอกเลยสุดคุ้มอันนี้ผ้าทวิต
นี่ผ้าทวีส
อันนี้ผ้าทวิตอีก
โอ้โหผ้าทวิต3 ตัวแล้วผ้าทวิต ที่เจอ
ลูกคุณมากเลยอะ
น่ารักมาก
ผ้าทวิตลูกคุณมากให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆลูกค้าอันนี้ผ้าทวิตนะคะ
ใช่ ดูดีมาก
พี่เก๋ๆนะคะสวัสดีจ้า
ดูดีมาก สวัสดีค่ะ
ผ้าทวิตค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกค้าค่ะแอดมินกำลังรีวิวงานตัวนี้เลย KWE 725A นะคะเป็นงานรวมกระโปรงนะคะตัวนี้100 กิโลขายอยู่ที่ 1,900 บาทลดราคาจาก 2,500 นะลูกค้านี่กระสอบรีวิวอาจจะไม่ได้ส่งฟรีให้นะนี่
ใช่แล้วค่ะ
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะ
รีวิวอาจจะไม่ได้ส่งฟรีให้แต่บอกเลยว่าลดลงมาคือคุ้มมากๆลูกค้าไม่ต่างเลยกับลูกค้าได้ส่งฟรีหรอกจริงๆ ตัวนี้ นี่สวยมาก
โอ้โหสีขาว
แล้วดูใหม่มากเลยนะตัวนี้
นี่อันนี้ก็สีขาวอีกตัวหนึ่งเป็นงานป้ายห้อย
โอ้โห ดู คู่เลย
ขาวโฮเลย
เป็นไง
ความยาวกำลังสวยเลยค่ะลูกค้ากระสอบนี้นะ
ใช่อ่ะรวมโทนมาให้ ลูกค้าขานี่ earth tone งานแบบ earth tone สวยมาก เนี่ยสายคาเฟ่ สายมินิมอลวัยรุ่นชอบมากค่ะตัวนี้นะลายลายสีสันลายดงลายดอกอะไรอย่างเงี้ยก็ขายแบบกลุ่มแบบ แม่บ้านข้าราชการสาวแบบออฟฟิศอะไรอย่างงี้ก็ได้นี่
ใช่ค่ะ ตัวนี้ขายใน IG ได้เลย
ใช่ค่ะ
ขายคู่กับเสื้อขาวก็ได้เนาะเสื้อพื้นขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเสื้อขาวล้วนเสื้อขาวแฟชั่น
ต้นทุนแค่แบบ ใช่ หาจับเซตเอาเนาะ
ใช่จ้ะอุ๊ย อันนี้สวยมากเลยแม่แหวกจ้า
อะไรเอ่ยอุ๊ย อุ๊ย ชอบฉันชอบความแหวกนี้
นี่ ดูแหวกสิ
ดูเรียบๆแต่แหวกเรียบเลยนะจ๊ะ
แหวกเรียบจะพูดอะไร
แหวกเรียบไม่รู้เล่นไปเรื่อย เล่นไปเรื่อยขอให้ได้เล่น
ดูเรียบเรียบแต่แหวกเรียบ
นี่ แหวกเรียบ
ก็งงเหมือนกัน หัวเราะกบเกลื่อนไปเลย
ลิซ่ากิกิจิ
นี่สีม่วง กล้องเดียวเหรอ
อุ๊ยลายดอก น้องไหลหรือเปล่าพื้นที่น้องไหล นี่ ข้าราชการชอบใส่นะอย่างเงี้ย
เนี่ยลูกค้าสไตล์แบบทำงานเนี่ยลูกค้าจ๋า
นี่แบบ
ข้าราชการสาวออฟฟิศนะคะสาวทำงานเนี่ยลูกค้า
โบเบอร์
ต้องมีเลย
ของมันต้องมี
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าราคาคือดีมาก
ราคาจุกๆ
สีชมพ
อุ้ยหวานหวานอันนี้เป็นแบบ ลูกฟูก
ลูกฟูก
นี่เป็นไงลูกค้า พระรวมให้สมใจอยาก
นี่ค่ะนี่ค่ะ
กำมะหยี่มา
นี่สวยมาก
กำมะหยี่มาอีก
ใครที่มาเห็นไลฟ์สดย้อนหลังนะคะสอบถามกระสอบรีวิวก่อนได้นะว่าว่างไหมนะคะลูกค้าค่ะถ้าเป็นกระสอบใหญ่โปร 1,900 เราจะไม่ได้ส่งให้ฟรีแล้วนะ
ค่ะขออนุญาตโกยค่ะ
อันเนี้ย มันถูกมากๆเลยถ้าหนูส่งฟรีก็คือแบบโอ้ยคุณพี่เอ้ย
ไม่ได้เลยแล้ว
หมดได้อีหยังเอาเด้อ
อันนี้มาเล่นแล้วนะ
มาเล่นแล้วนะ
ไม่ได้มาขายผ้าแล้วมาเล่น นี่เป็นไงสีดี โอ้โหอยากจะซื้อ
น่ารักเนาะ
ขออนุญาตโกยนะจ๊ะ งานก็แบบจำนวนตัวประมาณ 400 ตัวเลย
สี earth tone เอาตรงๆป่ะซื้อไปอ่ะไปคัดแค่ earth tone ขายก็คุ้มแล้ว
ใช่
ขายแต่ลูกค้ามินิมอลอย่างเดียว
ที่เห็นใน IG นะขั้นต่ำ25ได้ถึง
เขาก็คัดมาจากกระสอบนี้นะ
39ใช่ลูกค้า
อ่ะแอดมินโคตรสวยเลยตัวนี้
ได้ อันนี้ป้ายห้อย อุ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
โอ้โหลูกค้า
อันนี้เป็นหัวได้แล้วเนี่ยอันนี้เป็นหัวได้แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์นะคะแต่เป็นหัวได้แล้วเก๋ๆ
ใช่ เนี่ยขายไปเลย29ค่ะตัวนี้ใหม่มาก
ให้ดู
ได้มากกว่านั้นด้วยนะ
มีเข็มขัดนะคะใหม่ๆ
ถ้าใครมีกลุ่มจริงๆ
มีกระเป๋าข้างใหม่ๆ บอกเลยคือดีมากลูกค้าจ๋าคือดีเลย
อ่ะตัวนี้ยังไม่ได้โชว์ขอโชว์หน่อยน้องเป็นแบบงานป้ายห้อยมาเลย
อ่ะอันนี้ป้ายห้อยนะคะแล้วก็
สีดำยาว
29,000 เยนค่ะลูกค้า
โอ้โห งานป้ายห้อย เนี่ยงานกระโปรงลูกฟูกอุ้ยฉันชอบอ่ะ น่ารักมากเลยลูกค้า
น่ารักน่ารัก
งานหลากหลายขายง่ายได้หลายกลุ่มเลยนะคะลูกค้าขาไม่ต้อง กังวลเลย ว่าจะขายไม่ได้ ต้นทุนคือแค่เห็นต้นทุนก็คือหมดห่วงแล้ว
ใช่ใช่เนี่ยน่ารักมาก
อุ๊ยนี่ ลูกฟูกแบบยาวขึ้นมาหน่อย
ลูกฟูกมาอีกแล้วเหรอ
สวยมากลูกฟูก โอ้โหลายดอก
นี่ค่ะ น่ารักน่ารักนะคะลูกค้าจ๋าใครที่ดูอยู่นะสนใจตัวนี้ 1,900 ถ้าใครไม่อยากเอากระสอบรีวิวนะคะอยากลุ้นเองหรือว่าซื้อไปเปิดคัดเองนะคะก็เอาเป็นกระสอบใหม่ได้ราคา 1,900 เหมือนกันค่ะลูกค้านี่น่ารักมาก
นี่สวยมาก ค่ะ โอ้โห
100 โลจ้า ตอนนี้100กิโลค่ะคุณพี่100กิโลกรัมนะคะ
100 กิโลจำนวนตัวประมาณ 400 เลย
ประมาณ 400 ตัวเลยสวยจ้า น่ารักเนาะ
โอ้โหอุ้ยน่ารักมากตอนนี้ ดูสดิ้งมาก
กระโปรงเทนนิส
น้องดูสดิ้ง
แบบมีกางเกงด้านใน กระโปรงเทนส์ นี่ค่ะ
นี่อันนี้อีก เป็นไง
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
Y2K ไหม
ค่าส่งเต้าไหนคะ
น่ารัก จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะค่าส่งอยู่ที่550 บาทค่ะพี่ขา550 บาทนะคะ 1,900ค่าส่งอีก550 บาทเท่านั้นค่ะพี่
ถูกมากเลยนะ
ถูกมากใช
เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีลูกค้าที่
่ อ่ะ
เอาเขาเรียกว่าอะไรนะไปปล่อยต่อ
ค่ะ
จะมีตั้งแต่ 3,500
ค่ะ
นะ 2,900 3,500 ไม่รวมค่าส่งนะคะแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าโกดังก็คือขายราคาโปรโมชั่นนี้เลย
อืม
1,900 บาทนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าปกติเราขายอยู่ที่
ค่ะ
2,500 เนาะงานตัว
ใช่ใช
ใช่เ
นี้นะคะ
่
รามาจัดโปรให้ลูกค้า
ปกติไม่ได้ขาย 1,900 ปกติขาย 2,500 นะคะแล้วก็ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ช่วงนี้ลูกค้ารีบกอบโกยไปเลยนะคะพี่เจทีนะคะแจ้งว่ารับ1นะคะพี่ขาพี่รับ1รีวิวหรือเปล่า
เอาลูกใหม่หรือว่ารีวิวดีจ้า
ลูกใหม่หรือรีวิวดีจ๊ะพี่
ลูกใหม่ก็ได้นะลูกใหม่ก็เอาไปลุ้นได้นะคะ
อ่ะกระโปรงไหมพรมแม่
ใครชอบรูปใหม่ก็รูปใหม่ใครชอ
ชอบลุ้นอ่ะชอบลุ้นเองนะ
บลุ้นไปเอาลูกใหม่เลยนะคะพี่คะ
จ้ะ
เองนะคะ
พี่เจทีแจ้งน้องมาทีนะ
ลูกใหม่ก็จะได้แบบผ้าแบบสดๆไปเนาะ
นี่
เนี่ยสภาพดีอ่ะสภาพสวยมาก
เดี๋ยวขออนุญาตผูกโบให้พี่หน่อย
ยางยังอยู่แบบสวยอ่ะ นะ
โอ้โหดูสิเนี่ย แบบไหมพรม สวยมาก
โอ้โหอันนี้ไหมพรมแบบ
สวยมาก
สวยสวยมากแล้วเป็นสี earth tone พอดี
ใช่ นี่สั้นสีแดง
อ่ะ
อยากสั้นยาวเลยนะรุ่นนี้
มัดโบเรียบร้อย
อุ้ยเนี่ยลูกค้า สาวออฟฟิศเนี่ยชอบ มักหลาย
นะพี่เจทีค่ะแจ้งน้องมาทีนะพี่เจทีนะคะ รับหนึ่งคือลูกใหม่หรือว่าลูกรีวิวคะ
เอาลูกใหม่ลูกรีวิวดีจ้านะแต่ว่ากระสอบรีวิวก็คือ
อุ้ย
1,900 เนาะเนี่ย
ใช่จ้านี่อันนี้ลายจุดค่ะ
อุ้ย เล่นใหญ่อยู่นะ
อะไรเอ่ย
ไม่ชอบลุ้นอันนี้แบบแต่ถ้ารีดแล้วอ่ะน้องก็สวยนะน้องจะยุบลงมานะ
เล่นใหญ่อยู่นะ สวยมาก อันนี้ข้างในเขาแบบซับในเขาจะยับหน่อยถ้าไปรีดนะพี่จะสวยจะเห็นทรงและงานป้ายห้อยด้วยนะ
นี่
นี่
ก็ใหม่
อิงนี่ พี่เจทีถ้าพี่เจทีไม่ตอบน้องนะคะน้องขออนุญาตให้พี่ดลนภานะคะคุณพี่นะ พี่เจทีค่ะพี่เจทีอยู่ไหม
พี่เจทีรับลูกใหม่หรือรีวิวจ้าพี่
ถ้าพี่รับลูกใหม่ก็แจ้งน้องมาทีนะ
บอกหนูหน่อย นี่สวยมาก
แต่รุ่นเนี้ยคือสวยสวยสวยอะทั้งล็อตนะเปิดมาหลายล็อตมากเปิด
งานใหม่มาก
อ่ะ
มาหลายลูกด้วย
เดี๋ยวให้พี่ดลนภาแคปก่อนละกันนะ
ค่ะ อ่ะ
พี่ดลนภานะคะแจ้งรับรีวิวถูกต้องชัดเจนนะคะแคปก่อนค่ะ
เนี่ยสวยมาก
พี่ดลนภาแคปให้หน่อยค่ะ5 4 3 2 1ค่ะขอบคุณค่ะ
สวยอ่ะ
รีวิวเสื้อยืดผู้หญิงไหมคะ
ป้ายสวย เสื้อยืดผู้หญิงเพิ่งรีวิวไปเมื่อวันเสาร์นะพี่ลองดูรีวิว่ได้เลย
ใช
ค่ะ
นะคะเสื้อยืดผู้หญิงน้องรีวิวไป3ลูกแล้วนะ
เปิดถี่แล้ว
เรียกได้ว่าแบบโอ้โหการันตีได้เลยว่าสวยทุกลูกนะคะพี่สวยทุกลูกเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ใช่
นะคะ
ปังปัง
นี่
อุ้ยทรงใช
ตรงสอบทำงานว่ะลูก่นี้
พี่
เนี่ยสวยมากลวดลาย
ดนภาดันหนึ่งเรียบร้อยโอเค
น้องแบบมีเล่นแบบอารมณ์อะไรก็มี
อันนี้ผ้าลินินค่ะนี่พี่โดนนี่ผ้าลินินสวยมาก
โอ้โห ลูกค้าถ้ายิ่งเอาไปรีดนะ
ชอบ
บอกเลยเห็นทรงดีมาก
ใช่ใช่ใช่
งานจะเห็นทรงดีมาก
พี่โดนภาบอกว่า รอสายเดี่ยวไม่ไหวเอามาขายก่อน
สายเดี่ยว
<laughs> กำมะหยี่จ้ะ
ไม่มาให้เห็นเลยสายเดี่ยว
นะ
เออนี่นะด้านนี้
อุ๊ย
สวยมาก
สวยมากอะ
แล้วอยากให้ดูผ้าใกล้ๆนะ
อุ๊ย สีดี
คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรคล้ายคล้ายผ้า ลินินแคนวาสบอกไม่ถูกเขาเรียกผ้าอะไรวะเนี้ย
สีดีมากเลย
คอตตอนเหรอ หาป้ายอยู่
เหมือนผ้าแคนวาสไหม
มีความแบบแคนวาสเบาๆ
อุ๊ย ชีฟองที่เราชอบดูสิ
อุ๊ย
นี่ชีฟอง
ผ้าชีฟองที่ฉันใฝ่ฝัน
นี่ อุ๊ยดู
คริสเตียนเลบูดอง
<laughs>
สวยอะ
สวยมากลูกค้าขา ชอบก็จัดเลย ชอบก็จัดเลยเซ่
อุ๊ยพี่ดอนอะไรล่ะพี่โดนจะบอกพี่ดอน
ดอน
แบบมีติอะไร
ดอนลาบิล
พี่โดนสวยจริงๆนะพี่โดนนภาน่ารักมาก
เอาหลบ
นี่
หลบให้
โอ้โห
เอาหลบให้
ลูก
เอาหลบให้เอาหลบให้
นักยก นักยก
เอาหลบให้
อุ๊ยอันนี้โชว์ไปยังอลังการมากเลยโชว์แล้วเหรอ
อุ้ย โชว์แล้วจ้ะ นี่
ดูผ้าไหมอะตัวนั้นอะอันนี้เป็นแบบ
ใหม่บรุม
อุ๊ย
ใหม่มาก
อันนี้ก็แบบนิยมนะ แบบที่พลอยถือ
ใหม่มาก feel เดินหาดเก๋ๆอะ
ใช่
อืม
เฟียสเลย อุ๊ย อันนี้แบบตัวสั้น น่ารักมากลูกค้าค่ะ
เป็นอีกหนึ่งงานที่ขายดีมากใครที่เน้นแบบว่าไม่สะดวกขายปลีกเนาะเน้นขายส่งตัวนี้ก็มีลูกค้าจับกันไปทำราคาเยอะนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะยูนิโคค่ะ
คะสามารถเอารูปเขาเรียกว่าตัวอย่างสินค้าไปโพสหาออเดอร์ได้เลย
ใช่ ลูกค้าส
เอาไปโพสหาออเดอร์ได้เลยนะลูกค้ามีตั้งแต่แบบ29 35นะคะตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โห
แล้วแต่จะบวก
ขายดีอะนะขายดี
จริงๆนะคะพี่โดนภาบอกว่าน่ารักเหมือนคนรีวิว
อุ้ย
อุ้ ย
เนี่ย
เสียงสั่นแล้วเนอะ
นี่สวยอะบังหน้าจริงเลย
<laughs>
อันนี้เป็นหนังกลับ
นี่สีส้มน่ารัก
พี่จ๋าหนังกลับอัดพีซสวยมาก
สวยสับไม่หลับใน
แปลกๆดีแต่แบบ ทำราคาได้สูงแน่นอน หนังกลับ
อุ้ยอันนี้
เว้ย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 
โอ้ยตก นี่สวยสับไม่หลับในนะคะ
นี่ เป็นไง ดูชายกระโปรงสวยมาก
รับบทเจ้าสาวเจ้าสาวริม่เล
ใช
ขาวจั๊วไซส์ L นะคะอีกไซส์ L
โอ้โห
โอ้ยเยอะมาก
ขออนุญาตโกยด้านล่าง
นะคะใครที่เพิ่งเคยมาเห็นรีวิวครั้งแรกเนาะนะคะสนใจก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะกระสอบใหม่ ยังมี
ใช่ ยังมีว่างพร้อมจะส่ง
ราคาโปรโมชั่น 1,900 บาทนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะเฉลี่ยต้นทุนตามที่แจ้งเลยเนาะตัวละ
5
5
5
บาท
บาททุน 5 บาทคุณพี่ขาอุ้ย
บาทนะคะ 5บาทเท่านั้น
ขายนะ35 3ตัวร้อยนี่ก็กำไรแล้วนะ แต่จริงนะเขาขึ้นกันหลักร้อย
ใช่ใช
ค่ะ
เขาขึ้น่กันหลักร้อยตัวนี้ยิ่งซักยิ่งรีดยิ่งสวยจ้ะพี่จ๋าพลาดไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวนี้ทีมงานนะคะ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะคะพี่ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะไลฟ์ต่อไปหรือว่ารีวิวงานตัวไหนติดตามด้วยนะจ๊ะวันนี้พิงนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ด้านหลังกล้องอีกหลายชีวิตลาไปก่อนนะคะพี่ขาสวัสดีจ้า
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ